อ่ะ
อ่าหมู่ที่หนึ่งนะคะ จะชื่อว่าโปรตีนนะคะ อยู่ในหมู่ที่หนึ่งอันนี้คือเลขหนึ่งใช่ไหมคะอ่าปิดหลายวันคงยังไม่ลืมใช่ไหมคะ หมู่ที่หนึ่งโปรตีนเนี่ยจะมีเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ เนื้อหมู เนื้อไก่อ่าพวกกุ้งปลาต่างๆนะคะ ปลาหมึกนะคะ อะไรที่เป็นเนื้อสัตว์เนี่ยก็คืออยู่ในหมู่ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปคืออะไรคะอ่ามีประโยชน์มากเลยอันนี้
นี่เด็กๆต้องทานตลอดแล้วก็ช่วยบำรุงอะไรด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้ดื่มนม
อ่าดื่มนมนะคะนมมีประโยชน์
นมดื่มนมช่วยบำรุงกระดูกแคลเซียมเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ ต่อไปคืออะไรคะ
โอ้ รู้จักหรือเปล่า
อ่า ไข่ใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะไข่สองใบนี้เหมือนกันไหมคะครูสีเหมือนกันไหมคะ
อุ๊ยเหมือนกันค่ะ เหมือนที่ไหน
อ่า
เหมือนกันที่รูปร่างหรือเปล่าน่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกคะที่ไม่เหมือนกันที่มันจะอีกข้างในเหมือนกันไหมอะข้างในคุณดีเหมือนกันไหมอะ
อ่า
คุณดียังไม่เคยทานเลยค่ะ เด็กๆต้องทานด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมทานไข่ ไข่เป็ดไข่ไก่ไข่นกกระทาเราก็ต้องทานได้นะคะ
ค่ะ
มันช่วยอ่าช่วยอะไรนะคะ ช่วยบำรุงหลายๆอย่างบำรุงสมองนะคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆค่ะอ่าต่อไปหมู่ที่
ต่อไปหมู่ที่สองค่ะ หมู่ที่สองจะเป็นพวกแป้งต่างๆนะคะ ข้าว อ่า วันนี้ครูดิมนำข้าวมาด้วยนะคะ
อะไรรู้จักเปล่ารู้จักเปล่า
ข้าว ต่อไปคือแป้งค่ะ แป้งทำขนมต่างๆนะคะ ต่อไปคือรสชาติหวานๆคืออะไรคะ
อะไรคะอ่า
อ่า
เป็น
น้ำตาลนะคะ อ่ามีข้าวแป้ง ต่อไป มีอะไรด้วยคะ
สวยมากเลยเห็นไหมคุณครูนั่งประดิษฐ์ประดอย
อ่าเผือกหรือมันใช่ไหมคะ แล้วอีกอย่างเด็กๆมองออกหรือเปล่านะ
รู้จักไหมคะเนี่ยโอ้น่าทานมากเลยอ่ะเป็นอะไรคะสีอะไร
ว่าอะไรเอ่ยเนี่ย อ่าคืออะไรคะ
อ่า
ขนมปังนะคะ จะจัดอยู่ในหมู่ที่
สองนะคะอ่าต่อไป
สองนะคะต่อไปหมู่ที่สามค่ะ
อ่าหมู่ที่สามก็เป็นประพวกเป็นพวกผักนะคะ ผักนี้เราสามารถที่หาซื้อได้ในท้องตลาด แต่ถ้าให้ดีที่สุดเด็กๆให้ผู้ปกครองปลูกกันที่บ้านนะคะ ก็จะได้มีประโยชน์ต่อร่างกายเหมือนกัน เอ๊ะแต่ว่าวันนี้คุณครูจะมามีผักอะไรบ้างดูซิโอ้ยสีอะไรคะเนี่ย นี่ สีเขียวภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ โอเคค่ะ อันนี้คือพริก พริกก็มีประโยชน์นะคะใช้ทำอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
อย่าเอ เด็กๆไม่ชอบ แต่ผู้ปกครองอาจจะชอบ เพราะว่าใช้ในทำอาหารได้นะคะอ่ะต่อไปเป็นผัก นี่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  ไอ้ รูปอันนี้ เด็กๆชอบอยู่แล
คืออะไรเอ้่ย
ว ทำให้ทานเข้าไปแล้วเป็นแก้มสีชมพู
อ่า
ก็เรียกว่าแครอท
แครอทอ่า
นะคะ อ่าพอเป็นแบบนี้ เด็กๆบอกว่าหนูไม่กินหนูไม่ชอบแต่เราเอามาผลิตเป็นอาหารเสร็จแล้วมันช่วยให้มีประโยชน์ร่างกายมีที่ใยอาหารช่วยในการขับถ่ายนะคะเด็กๆต้องทานบ้างไม่มากก็วันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวรู้จักรสชาติแล้วก็จะชอบเองนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าต่อไป ต่อไปมีอะไรอีกนี่นี่อันนี้ นี่รู้จักหรือเปล่าคะมีของแท้แน่นอนกระเทียม
อ่า
ใช้ในปรุงอาหารใส่อาหารให้ดับกลิ่นคาวได้นะคะแล้วก็ช่วยในการเคลือบกระเพาะอาหารของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าต่อไปอ่ะต่อไปเป็น
หมู่ที่สี่นะคะ มีชื่อว่า
อ่า
วิตามินนะคะ มีอะไรบ้างคะครูสีหมู่ที่สี่เนี่ย
อ่าหมู่ที่สี่อุ้ยช่อใหญ่ๆสีอะไรเนี่ย
อ่า สีอะไรเอ่ย
ใครตอบได้ สี ม่วง ชอบไหมเด็กๆชอบอยู่แล้วหาซื้อได้ในท้องตลาดเขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ
องุ่นนะคะ ช่วยบำรุงหลายบำรุงอะไรคะร่างกายให้แข็งแรงอันนี้ช่วงนี้ฤดูกาลพอดีเลยน่ารักมากเลยคุณครูดีมทำมา มังคุดค่ะ
อ่า มังคุด เมื่อกี้มังคุดมีสีเดียวกับผลไม้อะไรนะ
อ่าสีอะไรเนี่ยดูสิ
อ่า สีเหมือนกันกับ
อ่า
องุ่นคือสีม่วงนะคะ อ่า ต่อไปเลย
อุ้ยชอบมากเลยครูสีชอบมากเลย
อ่า ครูดีมก็ชอบกินเหมือนกันเพราะว่ารสชาติมันหวานมากเลยค่ะ
อ่า หวานหวานเปรี้ยวๆเขาเรียก่ว่าสตรอเบอรี
ใช สตรอเบอรี่อ่า
่ อ่า อ่าผลหน่วยที่สี่เป็นพวกผลไม้เนี่ยเป็นช่วยช่วยให้ในระบบขับถ่ายเหมือนกัน
ขับถ่ายใช่ค่ะ
อ่าขับถ่ายเหมือนกันนะคะแต่ว่าหลายๆคนก็ชอบครูเห็นแล้วว่าทานได้ถ้าอยู่โรงเรียนแล้วเก่งมากเลยทุกคนทานชอบทานมากเลยกับผลไม้นะคะอ่าต่อไปหมู่สุดท้ายก็คือหมู่ที่ห้าหมู่ที่ห้านี่เป็นพวกเนยเออพวกอะไรนะนี่นี่เห็นแต่ไกลเลยน่ารักมากแต่ว่าเอาของจริงให้ดูดีกว่า อันนี้คือน้ำมันนะคะน้ำมันไว้ทำอะไรคะไว้สำหรับทอดหรือว่าใส่ในผัดนะคะ
น้ำมันนะคะ
แล้วก็พวก
ไปค่ะ คืออะไรคะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย
<laughs> คือครูดีมทำมันน่ารักมากเลยอ่ะ
อ่า คุ้นๆเหมือนเห็นในการ์ตูนเรื่องอะไรแล้วนะ
เอ อชอบมากชอบแย่งกัน
อ่า
นะ
เรื่องอะไรคะ
ได้อะไรเอ่ยอ่า อะไรนะ
ทอมแอนเจอรี่
แอนโช รี
อ่า
ชอบแย่งมากชีส
ใช่ค่ะ พวกชีสแล้วก็พวก เนยนะคะ เนย อ่า ชีสเนย น้ำมันเนี่ยจะอยู่ในห่มู่ที่ห้า
นี
ซึ่งมีชื่อว่า ไขมันนะคะ หมู่ที่ห้าคือไขมัน
อ่า
อ่า
อ่าเดี๋ยว ใครจำได้บ้างหมู่ที่หนึ่งคือหมู่อะไรนะคะ หมู่ที่หนึ่งก็คือหมู่โปรตีน
โปรตีนนะคะ
อ่าหมู่ที่สองก็คือพวก อะไรคะ
คาร์โบไฮ
ไอ
เดรต
อ่าหมู่ที่สาม
นะคะ หมู่ที่สามค่ะ
ว่า
ชื่อว่าอะไรคะ
เกลือแร่แล้วก็หมู่ที่สี่
เกลือแร่นะคะหมู่ที่สี่
วิตามินแล้วก็หมู่ที่ห้าก็เป็นไขมัน
วิตามินนะคะ ไขมัน
นะคะ เด็กๆอย่าลืมทานข้าวให้ครบทั้งห้าหมู่นะคะ เพราะว่าโรงเรียนก็ปิด เด็กๆต้องเริ่มซนกันแล้ว พ่อแม่ผู้ปกครองก็บางทีไม่ได้บังคับ ไม่ได้ดูการการรับประทานอาหารของเด็กๆนะคะ อย่าลืมนะคะ รักตัวเอง รักพ่อกับแม่ให้มากๆนะคะ
ค่ะ
อ่ะคุณดีมีอะไรฝากถึงเด็กๆบ้างคะ
ให้เลือกทานนะคะ ทานข้าว ทานอาหารให้ครบทั้ง
ห้าหมู่
ห้าหมู่เพื่อที่จะให้ร่างกายเป็นยังไงคะ อ่าแข็งแรงนะคะ
อ่า อ่าแล้วก็สุดท้ายและท้ายสุดก่อนทานข้าว ทุกคนต้อง
ล้างมือค่ะ
ล้างมือให้สะอาดนะคะ และอย่าลืมทานนมด้วย เพราะเด็กๆตัวเล็กต้องดื่มนมเยอะๆ จะได้มีร่างกายแข็งแรง ทานข้าวทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่อย่าลืมนะคะ
ห้าหมู่
อย่าลืม วันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ